คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์ แต่วันนี้มีทั้งเงิน มีอิสรภาพ และมีชีวิตที่อยากได้ ในขณะที่อีกหลายคนทำงานแทบตาย แต่ยังวนอยู่ที่เดิม คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือทางลับ วิธีคิดที่คนรวยใช้ทุกวัน โดยที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น วันนี้เราจะเปิดเผยทางลับเหล่านั้น แบบไม่ใช่สูตรลัด แต่เป็นรหัสชีวิตที่คนรวยใช้สร้างความมั่งคั่งทีละก้าว ตั้งแต่ความคิด เงินก้อนแรกจนถึงอิสรภาพทางการเงิน จุดเริ่มต้นของทางลับ คือคิดแบบคนรวยก่อนรวย คนส่วนใหญ่อยากรวย แต่ยังคิดเหมือนคนจน นี่คือความจริงที่ฟังดูแรง แต่ซ่อนความลับไว้ คนรวยไม่ได้เริ่มจากเงินมากกว่า แต่เริ่มจากมุมมองต่อเงินที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เวลาคนทั่วไปได้เงินเดือน เขาคิดว่า จะซื้ออะไรดี แต่เวลาคนรวยได้เงิน เขาคิดว่า จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำให้โตยังไง ต่างกันแค่ประโยคเดียว แต่ผลลัพธ์ต่างกันทั้งชีวิต ทางลับของคนรวยเริ่มจากคำถาม เพราะคำถามกำหนดคำตอบ และคำตอบนั่นแหละที่กลายเป็นการกระทำ ลองคิดดู ถ้าเราถามว่า จะเอาเงินไปใช้ยังไงดี สมองเราจะหาวิธีใช้ แต่ถ้าเราถามว่า จะทำให้เงินก้อนนี้โตยังไงดี สมองเราจะหาวิธีเพิ่ม คนรวยทุกคนมีคำถามแบบหลังอยู่ในหัวทุกวัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทางลับ ทางลับข้อแรก คือรู้จักใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย เงินสำหรับคนทั่วไปคือสิ่งที่ต้องหาและใช้ แต่สำหรับคนรวย เงินคือเครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้สร้างสิ่งอื่นต่อไป เวลาคนรวยได้เงิน เขาไม่ได้ถามว่า จะใช้ยังไงให้หมด แต่ถามว่า จะใช้ยังไงให้มันกลับมาหาเราอีก พวกเขาใช้เงินซื้อเวลา ใช้เงินซื้อความรู้ ใช้เงินซื้อโอกาส เช่น ซื้อหนังสือ ซื้อคอร์ส ซื้ออุปกรณ์ทำงานดีขึ้น หรือแม้แต่ลงทุนในคน การจ้างคนเก่งเพื่อช่วยขยายธุรกิจ เพราะเขารู้ว่า เงินที่จ่ายไป ถ้าใช้ถูกทาง มันจะวิ่งกลับมาหาเราเสมอ ต่างจากคนส่วนใหญ่ที่ใช้เงินเพื่อการแสดงออก คนรวยใช้เงินเพื่อต่อยอด และนั่นแหละคือทางลับข้อแรก คือมองเงินเป็นเมล็ดพันธุ์ ไม่ใช่ผลไม้ อย่าเก็บไว้กินหมด แต่ต้องปลูกให้มันงอกงามต่อไป ทางลับข้อ สอง สร้างระบบให้เงินทำงานแทนเรา คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทน นี่ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ แต่มันคือกลยุทธ์ชีวิต พวกเขาเข้าใจคำว่า ระบบ เพราะไม่มีใครรวยจากแรงคนเดียวได้ตลอดไป ระบบคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ามา แม้ในวันที่ไม่ทำงาน อาจเป็นระบบธุรกิจ ระบบการลงทุน หรือแม้แต่ระบบคิด ลองดูตัวอย่างง่ายๆ คนทั่วไปเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ดอกเบี้ยต่ำ แต่คนรวยเอาเงินนั้นไปหมุนในระบบลงทุน เช่น ซื้อหุ้นปันผล คอนโดให้เช่า หรือธุรกิจที่ขยายได้ เขาไม่ได้ทำเพื่อโชว์ แต่ทำเพื่อให้เงินไหลกลับเรื่อยๆ เพราะเข้าใจว่า รายได้ที่แท้จริง คือสิ่งที่เข้ามาแม้ในวันที่เราไม่อยู่ และนี่แหละ ทางลับข้อ สอง อย่าทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ต้องสร้างระบบให้เงินไหลกลับมาหาเรา จำไว้นะ ทางลับของคนรวยไม่ได้อยู่ที่โชค ไม่ได้อยู่ที่จังหวะ แต่มันอยู่ที่วิธีคิดและการลงมือทำอย่างมีระบบ วันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้รวย ไม่ได้แปลว่าคุณไปผิดทาง แต่มันอาจแปลว่า คุณยังไม่รู้ทางลับเท่านั้นเอง ทางลับข้อที่ สาม คนรวยเลือกใช้เวลาอย่างไร ให้คุ้มกว่าทอง คุณเคยสังเกตไหม คนรวยไม่เคยบ่นว่า ไม่มีเวลา แต่คนทั่วไปมักบ่นว่า วันหนึ่งไม่พอทำอะไรเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือทางลับข้อที่ สาม คนรวยเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เวลา เงินหามาใหม่ได้ แต่เวลาไม่มีวันกลับมา พวกเขาใช้เวลาคิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำก่อนคิด เทคนิคง่ายๆที่คนรวยใช้ หนึ่ง ตัดสิ่งไม่สำคัญออกไป อีเมลไม่สำคัญ ไม่ต้องตอบทันที งานที่ไม่สร้างค่าเพิ่ม จ้างคนทำแทน สอง แบ่งเวลาเป็นก้อนตามความสำคัญ เวลาเรียนรู้ เวลาเจรจา เวลาออมเงิน เวลาเหล่านี้คือเวลาลงทุนให้ชีวิตโต สาม สร้างกิจวัตรที่คงที่ เช่น อ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง ออกกำลังกายเพื่อพลังงานและความคิดชัดเจน สิ่งเหล่านี้เพิ่มศักยภาพแบบยั่งยืน จำไว้ การจัดการเวลาคือการจัดการชีวิต ถ้าใช้เวลาแบบคนทั่วไป ผลลัพธ์ก็เหมือนคนทั่วไป แต่ถ้าใช้เวลาแบบคนรวย ผลลัพธ์ชีวิตก็เปลี่ยนทันที
ทางลับข้อที่ สี่ คนรวยรู้จักเสี่ยงอย่างมีแบบแผน หลายคนเข้าใจผิดว่าคนรวยกล้าเสี่ยงตลอดเวลา ความจริง คนรวยไม่ได้เสี่ยงทุกครั้ง แต่พวกเขาเสี่ยงอย่างมีแบบแผนและคิดอย่างรอบด้าน หลักการเสี่ยงแบบคนรวยมีดังนี้ หนึ่ง ศึกษาก่อนลงทุน ไม่ซื้อหุ้นเพราะได้ยินจากเพื่อน แต่ทำการบ้านวิเคราะห์ธุรกิจ และเข้าใจตัวเลข สอง แบ่งความเสี่ยงหลายช่องทาง เงินไม่ได้อยู่ในที่เดียว ลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง สาม ยอมรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน ล้มแล้วเรียนรู้ แก้ไขและเริ่มใหม่ คนรวยไม่เสียใจนาน เพราะมองว่ามันคือค่าคอร์สเรียนชีวิต สี่ ใช้เงินเย็นลงทุน เงินที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทันที เพื่อให้เงินทำงานได้โดยไม่กระทบชีวิตประจำวัน จำไว้ การเสี่ยงแบบไร้แผน เท่ากับการเสียเงิน การเสี่ยงแบบมีแผน เท่ากับการสร้างโอกาส นี่คือทางลับข้อที่ สี่ ที่ทำให้คนรวยไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ใช้ทุกความเปลี่ยนแปลงให้เป็นโอกาส ข้อคิดสั้นๆสำหรับตอนนี้ หนึ่ง เวลาคือทองคำ สอง การเสี่ยงที่คำนวณได้คือสะพานสู่ความมั่งคั่ง สาม ทุกสิ่งเริ่มจากวิธีคิดก่อนลงมือทำ ทางลับข้อที่ ห้า สร้างเครือข่ายเป็นทุนชีวิต คนรวยไม่ได้รวยเพราะทำทุกอย่างคนเดียว แต่เพราะพวกเขารู้จักใช้เครือข่ายเป็นเครื่องมือสร้างโอกาส คุณอาจเขาได้ยินคำพูดนี้ว่า คุณเป็นผลรวมของคนห้าคนที่คุณใช้เวลามากที่สุด นี่ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ แต่เป็นหลักคิดจริงจังของคนรวย เคล็ดลับการสร้างเครือข่ายแบบคนรวยมีดังนี้ หนึ่ง เลือกอยู่ใกล้คนที่เก่งกว่า คนรวยมักใช้เวลาร่วมกับคนที่เก่งกว่า เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การอยู่ใกล้คนเก่งทำให้คุณคิดใหญ่ขึ้นและเห็นโอกาสมากขึ้น สอง ให้ก่อนรับ คนรวยไม่ใช่คนเอาเปรียบ พวกเขาให้ความช่วยเหลือหรือความรู้ก่อน แล้วโอกาสดีๆ จะตามมาเอง สาม รักษาความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เจอครั้งเดียวแล้วจบ ติดต่อ บอกข่าวสาร แชร์ความรู้ หรือช่วยเหลือเมื่อทำได้ สี่ มองเครือข่ายเป็นทรัพย์สิน เครือข่ายไม่ใช่แค่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน แต่เป็นทุนชีวิตที่สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจ โอกาส หรือความช่วยเหลือในอนาคต จำไว้ เครือข่ายที่แข็งแกร่ง สามารถทำให้เงินไหลมาแทนคุณได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนรวยเร็ว ทั้งๆที่เริ่มจากศูนย์
ทางลับข้อที่ หก เรียนรู้ตลอดชีวิตและปรับตัวเร็ว ทางลับข้อที่ หก ของคนรวยคือการไม่หยุดเรียนรู้ โลกเปลี่ยนเร็ว คนที่รวยแค่ครั้งเดียว แต่หยุดเรียนรู้ มักกลับไปเริ่มใหม่ สิ่งที่คนรวยทำต่างจากคนทั่วไปคือ หนึ่ง อ่านและเรียนรู้ทุกวัน หนังสือ คอร์สออนไลน์ สัมมนา หรือแม้แต่บทความสั้นๆ พวกเขาเข้าใจว่าความรู้คือเงินที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสูงสุด สอง พร้อมปรับตัวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ตลาดเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน คนรวยปรับตัวเร็ว ไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ สาม มองความล้มเหลวเป็นข้อมูล ล้มแล้วไม่เสียใจนาน ใช้เป็นข้อมูลเพื่อปรับกลยุทธ์และเติบโตต่อ เคล็ดลับง่ายๆ ได้จากความรู้จากการเรียนรู้ เคล็ดลับง่ายๆ ลงทุนเวลา สามสิบ นาทีต่อวันในการเรียนรู้ใหม่ คุณจะเห็นว่าเพียงปีเดียว ความรู้ที่สะสมจะสร้างโอกาสและรายได้มหาศาล ข้อคิดสำหรับตอนนี้ หนึ่ง เครือข่ายเท่ากับทุนชีวิต สอง ความรู้และการปรับตัวเท่ากับต้นไม้เงินที่โตไม่หยุด สาม คนรวยไม่ได้โชคดี แต่รู้จักลงทุนเวลาและพลังงานในสิ่งที่เพิ่มคุณค่า ทางลับข้อที่ เจ็ด วินัยทางการเงินเป็นรากฐานความรวย คนรวยไม่ได้รวยเพราะรายได้สูงเสมอไป แต่เพราะพวกเขามีวินัยทางการเงิน วินัยทางการเงินไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่เป็นการควบคุมความต้องการของตัวเอง และรู้ว่าเงินควรทำงานอย่างไร หลักปฏิบัติของคนรวยคือ หนึ่ง เก็บก่อนใช้ เงินเดือนเข้ามาเขาแบ่งทันที ส่วนหนึ่งเป็นออมและลงทุน ส่วนที่เหลือค่อยใช้จ่าย ทางลับข้อที่ แปด จิตวิทยาและความคิดเชิงบวก คนรวยไม่ได้โชคดีตลอดเวลา แต่พวกเขารู้จักควบคุมอารมณ์และความคิด สิ่งที่คนรวยทำแตกต่างจากคนทั่วไปคือ หนึ่ง มองอุปสรรคเป็นโอกาส ปัญหาที่คนทั่วไปเห็นเป็นความล้มเหลว คนรวยมองเป็นบทเรียนและช่องทางพัฒนา สอง คิดระยะยาวไม่หลงติดกับผลลัพธ์ระยะสั้น ลงทุนวันนี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่ในระยะยาวสะสมแล้วจะเห็นผลตอบแทนมหาศาล สาม รักษาความคิดเชิงบวกแม้ในวันที่ล้มเหลว การคิดบวกไม่ได้หมายถึงมองโลกสวย แต่หมายถึงการเลือกจุดโฟกัสที่ช่วยให้แก้ปัญหาได้ เคล็ดลับง่ายๆของคนรวย ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ พวกเขาจะตั้งคำถามว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น และการโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ จะทำให้การตัดสินใจทุกครั้งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อคิดสำหรับตอนนี้ หนึ่ง วินัยทางการเงินเท่ากับรากฐานความมั่งคั่ง สอง ความคิดเชิงบวก บวกการมองโลกในแง่โอกาส เท่ากับพลังสร้างชีวิต สาม คนรวยไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะวินัยและจิตใจที่แข็งแกร่ง ทางลับข้อที่ เก้า สร้างอิสรภาพทางการเงินและชีวิตที่สมดุล ทำให้เงินทำงานแทนตัวคุณ คนรวยเข้าใจชัดเจนว่า การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรวยอย่างยั่งยืนได้ ทางลับข้อที่ เก้า คือการสร้างระบบให้เงินทำงานแทนเรา ตัวอย่างเชิงปฏิบัติ หนึ่ง ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง หุ้นปันผล อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ธุรกิจที่ไม่ต้องเข้าไปทำทุกวัน สอง สร้าง passive income รายได้เข้ามาโดยไม่ต้องแลกกับเวลาโดยตรง ช่วยให้เรามีอิสรภาพทั้งเวลาและชีวิต สาม ใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างโอกาส พัฒนาตัวเอง ลงทุนในความรู้และเครือข่าย ทางลับนี้คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์ แต่ไม่กี่ปีต่อมา กลับมีรายได้เกินความคาดหมายกัน
ทางลับที่ สิบ ชีวิตสมดุลคือความมั่งคั่งที่แท้จริง คนรวยหลายคนเรียนรู้ความลับนี้ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงิน แต่คือชีวิตที่สมดุล หลักปฏิบัติของคนรวย หนึ่ง สุขภาพก่อนเงิน ร่างกายและจิตใจแข็งแรง เท่ากับทำงานและลงทุนได้ยาวนาน สอง เวลาสำหรับครอบครัวและตัวเอง แม้รวย แต่ถ้าไม่มีเวลาอยู่กับคนที่รัก ชีวิตก็ไม่สมบูรณ์ สาม แบ่งเวลาให้ความฝันและสิ่งที่สำคัญ เงินสามารถสร้างความมั่งคั่ง แต่ความสุขต้องสร้างจากความสมดุลในชีวิต นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนรวยบางคนถึงใช้ชีวิตอย่างสงบ มีความสุขและยั่งยืน ไม่ใช่แค่การทำงานจนรวยแล้วหมดแรง สรุปทางลับทั้ง สิบ ข้อ หนึ่ง คิดแบบคนรวยก่อนรวย ตั้งคำถามถูก วิธีคิดเปลี่ยนชีวิต สอง ใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย สาม สร้างระบบให้เงินทำงานแทนเรา สี่ เสี่ยงอย่างมีแบบแผน ห้า สร้างเครือข่ายเป็นทุนชีวิต หก เรียนรู้ตลอดชีวิตและปรับตัวเร็ว เจ็ด วินัยทางการเงินเป็นรากฐานความรวย แปด จิตวิทยาและความคิดเชิงบวก เก้า ทำให้เงินทำงานแทนตัวคุณ สิบ ชีวิตสมดุลคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณได้เห็นรหัสลับของคนรวยที่หลายคนมองไม่เห็น แต่จำไว้นะคะ ความรู้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิต จนกว่าคุณจะลงมือทำ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ จัดการเงินให้เป็นระบบ ลงทุนเวลาในความรู้และเครือข่าย รักษาจิตใจและร่างกายให้แข็งแรง แล้วคุณจะเห็นว่า การรวยไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่มันคือผลลัพธ์ของการคิด บวกการทำ บวกการลงมืออย่างสม่ำเสมอ หากคุณอยากฟังทางลับเหล่านี้ต่อแบบเจาะลึก มีตัวอย่างและเทคนิคปรับใช้ได้จริง กดติดตามเราไว้เลย เพราะทุกตอนต่อจากนี้คือรหัสชีวิตที่อาจเปลี่ยนคุณตลอดไป